สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้มีสูตรบ้าบิ่นใบเตยมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หน้าตาโดยรวมที่ทำออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาของขนมบ้าบิ่นครัวบ้านๆก็จะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะใช้กระทะทำค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ที่สำคัญหอมมากเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูส่วนผสมกันนะคะ แปะให้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าดูไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปกันนะคะ ตอนนี้ก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันค่ะ มีแป้งข้าวเหนียวนะคะ มะพร้าวอบแห้งค่ะ หรือใครจะใช้เป็นมะพร้าวขูดเนื้อขาวๆก็ได้นะคะ น้ำตาลพี่จะใส่ทีละครึ่งค่ะ เดี๋ยวพอคนเข้ากันแล้วชิมรสชาติดูนะคะ เผื่อใครจะชอบหวานน้อยหวานมากแล้วแต่ค่ะ กะทินะคะใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับน้ำใบเตยนี้พี่ทำเผื่อไว้เมนูอื่นนะคะ ก็จะแบ่งมานิดเดียวค่ะ เราจะคั้นใบเตยเอาแบบเข้มข้นนิดนึงนะคะ สำหรับผงฟูไม่ใส่ก็ได้นะคะ ของพี่ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะตามด้วยน้ำตาลส่วนที่เหลือค่ะ สูตรนี้ความหวานกำลังดีนะคะ ส่วนน้ำใบเตยพอแล้วค่ะ เราจะไม่เอาเหลวไปกว่านี้นะคะ คนส่วนผสมจนเข้ากันแล้วเราจะปิดพักไว้ค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ตัดมาตอนที่ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ นำออกมาคนเพื่อให้คลายตัวนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนขูดไว้เรียบร้อยนะคะ 1 ลูกค่ะ ใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ คนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วก็นำไปอบในกระทะได้เลยนะคะ เปิดแก๊สอ่อนสุดเลยนะคะ อุ่นกระทะให้พอร้อนค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วเทส่วนของขนมลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วปรับด้านบนให้สม่ำเสมอค่ะ ใช้พายกดให้เต็มก้นกระทะเลยนะคะ พอเต็มก้นกระทะดีแล้วก็ปิดฝาอบค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ประมาณสัก 5 นาทีถึง 10 นาทีเปิดดูก็ได้ค่ะ เพราะว่าความร้อนของเตาแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แง้มดูด้านล่างได้ค่ะ ถ้าได้สีตามต้องการนะคะ เราก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็จะปิดฝาอบอีกทีนึงนะคะ ถ้ากลับด้านยากก็ใช้พาย2อันนะคะ ช่วยกันแบบนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะ แป้งเริ่มสุกสีจะใสๆขึ้นค่ะ พอกลับด้านเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาอีกทีนึงค่ะ อบไปเหมือนเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูค่ะ ถ้าเปิดฝารอบนี้แล้วได้สีตามที่เราต้องการไม่ปิดแล้วนะคะ เราจะอบพลิกไปพลิกมาแบบนี้ค่ะ ให้ด้านนอกเกรียมกรอบนะคะ พอได้สีตามที่ต้องการแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ ลองเคาะดูก็ได้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าสุกทั่วถึงไหม ถ้าเด้งๆทั่วแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นำไปตัดขนาดตามชอบกันได้เลยนะคะ ของพี่ก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ จะเอาออกมาใช้มีดตัดก็ได้นะคะ ของพี่ใช้ที่ตัดพิซซ่าตัดค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟกันแล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่นใบเตยสูตรอร่อยทำง่ายนะคะ สูตรนี้หอมอร่อยกรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าใครได้ลองต้องติดใจแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ